สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Hero Academia นั่นเองนะครับเรียกอย่างนี้ไปแล้วกันนะครับมันชื่อการ์ตูนเนาะ โอเคนะวันนี้เราจะมาลองเล่นเจ้านี่ดูนะครับเพราะคลิปที่แล้วแม่งช็อตเรานะคลิปนี้เราจะมาลองช็อตคนอื่นบ้างนะครับ คิดรัวนะครับคนละการ์ตูนกูก็เอากูไม่รู้จักชื่อ <laughs> เล่นกับบอทเหมือนเดิมนะครับตามคอนเซปต์นะครับเพราะว่าเล่นกับบอทมันสามารถเล่นกับตัวที่ล็อกได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อนะอีกอย่างหนึ่งได้ EXP ด้วยได้ EXP ได้เงินได้เวลด้วยนะครับมันก็คุ้มอยู่นะ แต่เล่นกับบอทเนี่ยแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะไปลองเล่นกับคนด้วย ไหนดู skill ดิ อ๋อเหมือนเป็นสร้างเส้นซะมากกว่ามั้งเนี่ย skill Q คืออะไร เหมือนเป็นวงเหมือนเป็นบาเลสายฟ้าเลยเอามี heat ด้วย หัวร้อนนะควันขึ้นเชีย E คืออะไร ส่วน R ล่ะ
この俺プレゼントマイクが実況するぜ。待たせたな。バトルのお時間だ。
R เหมือนเป็นระเบิดสายฟ้านะสายฟ้ารอบตัว เดี๋ยวสักหนึ่งเกมเราจะไปลองเล่นกับคนดูสักหนึ่งเกมนะปกติเล่นแต่กับบอทเนาะเพราะว่าเล่นกับบอทมาเล่นกับไอ้พวกตัวละครที่ล็อกได้นะครับ ทำไมมันกระตุกจังวะไม่ได้เล่นกับคนทำไมมันปิงจังวะเฮ้ย ปิงขึ้น
充電するか。終わったら頼む。
เอา แน่ไม่รู้ว่าในคลิปแม่งแกไอ้นี่เปล่าปิงด้วยเปล่า หวังว่าจะไม่ปิงตามนะแม่ง บอทมารีบไปบวกกันนะเราจะปล่อยบอทไว้นะ ตามคอนเซปต์นะเราไม่ต้องสนใจบอทเราสนใจตัวเราเอง มาเก็บเหมือนเดิมครับ ตัวไหนที่เราไม่เคยเล่นเราก็ต้องทดลอง skill ที่ผมคิดว่าน่าสนใจสุด skill 1นะ แล้วก็ skill Q แล้วกันE สักหน่อยหนึ่ง
瞬く間に脱落者が出ちまった。すげえつわものが嫌がるな。
全員セーフエリアに入ってるな。
任せてくださいよ。
何よりだ。
ヒーローなんでね。
ทีเป็นฝั่งฮีโร่นี่ ไม่วิ่งหนีเหมือนกับไอ้นี่เลยว่าตัวร้าย ไอ้ข้างหน้ามีบอทหนึ่ง มีหนูทดลองหนึ่ง เราจะได้หนูทดลองในการทดลอง skill แหละ เช็คก่อน กินก่อนให้เต็มก่อน ซดเร็วๆหน่อย
完璧じゃね？
諦めたくねえ。
พร้อมงัดหน้าทุกตัวแล้วตอนเนี้ย ถึงบอกพร้อมเดี๋ยวไม่ไปสักทีหนึ่งพร้อมอย่างเดียวเลย
どうかしちゃうよ。
แม่งเอ้ยพายุ อะไรมึง เอาช็อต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 ต่างคนต่างช็อต ออไหมออไหม สรุปออหรือไม่ฮะ จะออไม่ออ เอาแม่งกาแตกมันช็อตมันช็อตเลย อ๋อ ไม่ใช่ของคุณเหรอ โอ้โห โอ้คิดว่าของตัวเองไอ้ชิบหาย แม่งเอ้ยได้มีตัวเดียวกันมาอยู่ในที่เดียวกัน
上がるぜ。
ไอ้สายฟ้านี้แม่งแรงดีนะ ไอ้ skill Q เราเนี่ย เรามาไอ้นี่ก่อน เรามาฮิวก่อน
回復っと。
มีคนเล่นด้วยเว้ยที่เป็นเพื่อนใน stream ผมนะไม่รู้ใครนะ เพิ่มเพื่อนมาเยอะมาก เพราะไม่ได้เล่นแค่เกมเดียว อะไรอะไร ชนแม่งเลย ระเบิดสายฟ้า อ๋อกูโดนอะไรนี่ โดนอะไรวะเฮ้ย โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นบอท อ๋อ ใจเย็นใจเย็น แม่งตามกูไม่พักเลยเฮียตามกูเป็นบัตรเครดิตเลยชิบหาย อ๋อกูไม่ไหวแล้วกลายร่างก่อน ระเบิดหัวพวกแม่ง ไม่เยอะเฮ้ยแม่งเยอะชิบหาย เชี่ยเล่นเยอะกว่าคนอีก ก็คือ แล้วลืมไปเลยว่ากด Q มันกดค้างได้ <laughs> เราก็ไม่กดค้างนะเราก็กดทีเดียว กดค้างแล้วมันฮีทอ่ะผมก็เลยไม่อยากจะกดค้าง แม่งไอ้ห่าไอ้เวนี่นี่แหละ เสือกเอาไฟฟ้ามาวางดักกูคิดว่าไฟฟ้าตัวเองไอ้เชี่ยเอ้ย
いいって、いいとこあったって。差し入れっぽいの来た。
เวลไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยเห็นปะมันคุ้มตรงนี้แหละมันได้ตังค์ได้ เวลแล้วก็ได้เงินนะครับ แล้วก็เราสามารถอันนี้ด้วยนะเอาไปซื้อตัวละครได้มันใช้10,000ทองนะเพื่อซื้อ1ตัวละครนะหนึ่งตัวนะ1ตัวคือ1ทองนะไอ้1ตัวคือ10,000ทองไอ้เหี้ย1ทองนี่กูซื้อหมดแล้ว ไอ้ช่างหัวมันนี่เดี๋ยวให้ดูนะมันอยู่ใน shop นี่แหละนี่ อันนี้คือซื้อตัวละครนะใช้ทั้งหมด10,000โกนะ ซื้อได้ตามนี้เลยเนี่ยตามที่มันมีแหละก็ตัวที่มันยังล็อกอยู่ บางทีก็เป็นตัวซ้ำที่แม่งก็ไม่ได้ล็อกเลยนะไม่รู้มันจะเอาเข้ามาขายทำไม นี่นะครับตามนี้เลย มันคือตัวละครแหละ น่าจะใช่นะเดานะเดาล้วนๆเลยแต่เนี่ยเป็นบัตรปลดล็อกตัวละคร ซึ่งไม่รู้ว่าแม่งเอามาจากไหนด้วย รู้สึกว่าตอนเข้าแรกๆมันจะมีแจกอยู่นะ1ใบนะ ในนี้ไม่มีบอกนะว่าแม่งล็อกไม่ล็อกนะ มาลองเล่นหมดไอ้นี่ดู อันนี้เล่นกับบอทยากนะบอทไฮนะ มันมีเล่นแบบ Battle Team 2อย่างอันนี้ต่างกันตรงไหนวะเฮ้ย ฮะลองดู จะบอกเล่นได้เลยนะ เนี่ยอันล็อกได้ ไม่รู้ว่ามีเปล่าด้วยไอ้บัตรส้นตีนเนี่ย มาเราจะมาลองเล่นตัวนี้ดู
何させるかな。
ได้จริงเหรอวะ ถ้าเล่นได้นี่ก็เฟี้ยวฟ้าวเลยนะ แล้วมึงจะขาย game pass ทำไมวะ ถ้าเกิดแม่งเล่นได้ เอาทำไมรอนานจังวะ เนี่ยเล่นกับคนแม่งรอนานกว่าบอทอีก ตัวนี้นะครับเล่นยากมากนะ ผมจะบอกให้ว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เล่นยากมาก อารมณ์เหมือนกับเล่นในนี่เลยอ่ะ เล่นเป็นสายแบบสาย burst damage โดยตรงเลยนะ เป็นตัวที่ ระยะประชิด แล้วก็ skill ค่อนข้างจะโดนยากพอสมควรนะ ถ้าเทียบกับ เดกุนะ เดกุโดนง่ายกว่านะ เพราะว่าเดกุมันใช้ส้นตีนถีบนะ และ <laughs> แม่งเอ้ยพูดถึงใช้ส้นตีนถีบ และอีกอย่างหนึ่งมันใช้ skill ค่อนข้างจะ ยากตรงแค่ skill เดียวนะ ก็คือ skill ตอนดึงนะ ส่วน skill ถีบมันง่ายมากนะ แค่ถีบไปมั่วๆเดี๋ยวก็โดนเองอะเพราะวงมันค่อนข้างกว้างนะ hitbox มหัศจรรย์นะ กว้างชิบหาย มันรอห้องนานอย่างวะเนี่ยเฮ้ย เนี่ย นี่คือการเล่นกับคนนะ ถึงผมไม่ค่อยอยากจะเล่นกับคนเวลาจะมาเล่นในนี่นะ เล่นตัวละครไหนตัวละครหนึ่งให้ดูนะ ถ้าเกิดจะเล่นจริงๆก็เดี๋ยว เล่นกับบอทละกันนะ ถ้าคลิปหน้านะ บอทมัน combo โดนกูเอาโดนกูเอา เรานี่ combo ไม่เคยโดนใคร โอ้ยอุ้ยเย็ดเข้เปิดมาก็ ping เลย กูจะรอดไหมเนี่ย เกมค้างไปเลย <laughs> ค้างจริงด้วย อ๋อ ยังอยู่ ยังอยู่ setting
おいおい、暴れるのはいいけど、バトル本番でバテても知らないぜ。
มันปรับหน้าจอไม่ได้เนี่ยแหละ อุตส่าห์ปรับให้มัน frame rate สูงๆเข้าไว้
届いて。
มันเป็นการปามีดนะ ไม่ได้มีดอะไร ได้มีดคัตเตอร์นี่แหละ อุ้ยแม่งเอาไม้ทีมมาวางนะ มาวางใส่กูอีก
早く暴れ人数揃ったな。バトル始めんぞ。
skill E ไม่รู้ว่าแม่งทำอะไรได้ แต่ที่รู้ skill Q มันคือ damage นะ E ผมไม่แน่ใจนะ อะไร มึงลงกันตรงนี้อ่ะ อ่ะ นี่ก็ได้
ここで暴れよう。
ここにしようかな。
โอ้โหตายแน่ๆ โหแล้วเล่นไม่คล่องเลยนะ ตายแน่นๆ ตายย่างเขียด มา เราจะมาวัดกันเลยว่าใครตึงกว่ากัน เคลียร์คีย์บอร์ดก่อนเลย เคลียร์พื้นที่เลย เอากว้างๆก่อนเลย เกือบตายเวนสไปเดอร์แมน ใช้หลักการสไปเดอร์แมน มึงเมื่อกี้ใช่ไหมไอสัตว์ไอหน้าล็อบบี้อะฮะ ใช่มึงไหมไอหน้าล็อบบี้อะ skill Q Q
俺の目的はこっち。
みんなセーフエリアに入っているよ。
มึงหรือเปล่าไอ้ก้อนหินที่อยู่หน้าล็อบบี้เล่นกูเมื่อกี้เนี่ยฮะ มานี่ขอเคียนหน่อยเถอะเคียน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 
攻撃です。気をつけてください。
อะไรเบิร์กฮะไอ โอ้โห แม่งเอ้ย หลุดขึ้นมาได้ละมึงนี่ ขอเคียนหน่อยเถอะ ชิบหายแล้วกู ไปแล้วกูจะหนีไอ้เวน โอ้ยกูลอยไม่พักเลย ไปนานๆไปหน่อยหลบไปหน่อยเดี๋ยวกูลุกแป๊บเดียว เดี๋ยวก่อนมึงฝากไว้ก่อน ดึบไปไกลๆก่อนหลบหลบหลบ แอบก่อนแอบก่อนอีก6วิเราจะลุก ลุกมาก็กินน้ำก่อนเลย กินน้ำก่อนเลยกินน้ำก็เชงก่อนเลย กินยาก่อนเลยชิบหาย ยากอกกูหายไปไหนเนี่ย
今のはなし。
เอายามาดิเฮ้ย นี่คือการปล้นเราทำบทตัวร้ายให้ครบก่อน เอายามาเวนยามาให้กูอีกไอ้ขี้งกขี้หายเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงยาเกาะ ยาเกาะก็มีนี่หว่า แดกดิแดกกระดกลูกกระดก ยกยกเยอะๆทำไมมันมีแต่ขวดเล็กกับขวดใหญ่เราไม่ได้เก็บมาเลยอ่ะ
動くぞ。
完璧です。
良い子のみんなは移動しな。
お、
มันมีแต่ขวดเล็กปะ
これでいけます。お仕事しなきゃ。
นี่ เขี่ยเล่นหน่อยสักทีเดิง สรุปแม่งหมดตีกันแล้วเหรอ
バイバイ。
เช็คก่อนเรามีแค่นี้เองเหรอ
それ。
全員セーフエリア内。
แล้วประเด็นคือวงมันมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย
どうや
จะทำอะไรสงสารท่านเลขาผู้นี้ด้วยเถอะ
逃げ遅れは気がしといた。
お、レベルアップです。
สงสารเลขาหน่อย สาวน้อยเลขา <laughs> ชุดเลขา เล่นตัวนี้อารมณ์เหมือนเล่นคิริโตะเลย เป็นคิริโตะเวอร์ชั่นไม่มีช้างน้อย
みんなお待ちかね。アイテムボックスが出現だ。
คิริโตะอัพเวล ช้างน้อยหายไปไหน ช้างกูอยู่ไหน
レベルアップです。
โอ้โห ปีนง่ายยังไงซูเปอร์แมน เอ้ยไม่ใช่ยังไง ไอ้สไปเดอร์แมน
エリア変動完了。この報告はプレゼントマイクがお送りしたぜ。
อัพมีดมั่ง เดี๋ยวมีดไม่คม เขาเรียกว่ารับมีดสักหน่อยหนึ่ง ถึงจะเป็นมีดคัตเตอร์ที่แม่งก็ปกติก็คมอยู่แล้ว ไป เราฟาร์มของไปตายกัน
お
ฟาร์มของไปตาย <laughs> ทำไมมันฟังดูแบบ แม่งเหมือนจะตายยังไงก็ไม่รู้เลยวะ เราต้องฟาร์มของเพื่อรอดดิ อย่าฟาร์มของเพื่อตาย ฟาร์มของเพื่อตายอย่าฟาร์มทำไมจริงไหมล่ะ
ゴミ気が変わった。
เอามันเจอตีนเจอตีนแล้วจ้ะ
俺の目的は気が変わった。俺の目的はこっちだ。
レベルアップです。私、ここに行きたいです。
เห็นแล้วจ้า แอบแซบ อยู่ไหนละ
あと30秒でエリアが動くぞ。全員自分の位置を確認しとけよ。
ในเวลา
俺の目的はこっちだ。
กระซวกจากข้างหลัง โอ้โห กดเกาะเลยกู
攻撃です。
โอ้ โหโหโหตีกูยับ
まだです。
全員セーフエリアに入っていません。まずいです。
ยับมาก ไปไหนแล้ว
届いて。
ฝั่งนู้นไงแม่งตึงกันจังวะ ทำไมฝั่งนู้นมันตึงกันจังอะ
完璧です。
気をつけて、敵がいる。
หายาก่อไว้เยอะๆ การเก็บยาก่อเป็นอะไรที่ดีมาก
ライフル。
ไปไหนละนั่นไงนั่นไงนั่นไง
気をつけて、敵がいる。
เราอยู่กับทีมดีกว่า ถ้าไปคนเดียวว่าตาย ตายแน่ๆ ตายยังเขียด
ごめん、今のはなしで。
私、ここに行きたいです。
อะไรเดโก เดโก
攻撃だ。だって。
คุณยิงโดนใครเนี่ย
30秒前になったらまた告知してやるよ。
悪い。行かれちまった。
เวลากด Q นะ หรือใช้ skill แรกเราต้องใช้กดค้างนะ แม่งวางโล่
痛いです。寒いです。
แข็งอีก โอ้โห กูตาย กูตายแน่ๆ
まだです。
หลบ หลบ รับในดงหญ้า
これでいけます。
แดกที่ลูกแดก กิน กิน กิน
完璧です。
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะเพื่อน ขอรับในดงหญ้าก่อน
これでいけます。
โอ้เกือบตาย โดนแม่อะไรวะเนี่ย
休憩です。
โอ้ยอยากจะแวะมาเฉียวหากูอีก
まだです。やっつけます。
あと30秒でエリアが動くぞ。良い子のみんなは移動しな。
怖いです。
เกือบรอดแล้วไหมล่ะ
回復します。
ไฟยังจะไหม้กูอีกนะ
休憩です。
備えよし。
โอ้โห มันตึงกันจังวะ
完璧です。
全員セーフエリアの外だ。早く移動しなきゃ。
敵の攻撃だ。だって。
ライフル。届いて。
โอ้ย น้ำแข็งแม่งน่ารำคาญมาก
そっちに向かいます。
ตัวมึงก็เล่นยากแล้วมึงยังจะเล่นคล่องอีกนะ
これでいけます。
โอ้โห ไอ้น้ำแข็งเวนั่นเล่นก็ยาก เสือกจะเล่นคล่องกันอีก
やっ。
เกือบตายแล้ว ไม่แกตายอยู่แล้ว หายหัวไปไหนแล้ว
怖いです。まだです。
ถัดเลย
届い
อ้าวแข็งโอ้โหแข็ง อ๋อกูโดนทุกอย่างเลยเฮ้ย ไปแล้ว อยู่ก็แย่แล้วไอ้ชิบหาย
敵の攻撃です。気をつけてください。
เชี่ยเอ้ยคอมโบมึงดีจัดเลยวะ
やっと
คอมโบแม่งคล่องจัดเลยไอ้เวนตัวนั้นก็คอมโบจะยากก็ยากนะ
完璧です。ナイフで。
แถมมันก็ไม่ได้เล่นง่ายด้วย มาอยู่มุมสูงด้วยว่ะ
よし、みんなセーフエリアに入っているよ。
飛んでけ。やっやっ
気をつけて、敵がいる。
เหวี่ยงไอสัตว์โล่แตกเลยมึง
敵の攻撃です。
อ๋อมันเป็นการ ปลอมตัวนี่เองเข้าใจแล้ว skill โดนใครมันจะปลอมตัวเป็นคนนั้นนี่เอง เหี้ยเอ้ย ไม่เคยใช้โดนใครเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งนวลเนียชิบหายบอกแล้วฟาร์มมาแจกชัดๆ ไหวป่ะพวก ดูสภาพแล้วน่าจะเยินแม่ง 4-5 ตัวเลย มากกว่า3เลยนะ พอดูเหมือนไม่จะมีตี้อื่นด้วย ถ้ามีคนรอดยังไงต้องมีคนชุบเราแน่ แต่สภาพแม่งไม่น่าจะชุบได้ดูแม่งดิเวน ดูมันไถ ดูมันสไลด์เล่นโอ้โห สไลด์เพลินเลยอะ เรียบร้อยดับ ไม่ไหวหรอก ดูสภาพไม่มีเกาะด้วย เรียบร้อย นอกวงด้วย เรียบร้อยฮะไป ออกไงวะ ไป
よかった
แรง A
お仕事はかどったのです。
มันได้แรง A ยังไงวะไหนดูดิทำ damage แค่1,000เดียวเนี่ยนะแรง A ได้ยังไง สงสัยคงจะเป็นการเอาตัวรอดอ๋อ ได้แรง A เพราะเอาตัวรอด
使えそうです。
เวลได้เยอะกว่าเล่นกับบอทไว้แต่เล่นกับบอทผมว่าน่าจะคุ้มกว่าเพราะมันหาห้องไว โอเคครับ2เกมพอนะครับ <laughs> เป็น2เกมที่งงงวยมากนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวไหนก็รอลุ้นเอาละกันนะไม่บอกแล้วเดี๋ยวบอกไปสุดท้ายก็ไม่ได้เล่นตัวนั้นนะเดี๋ยวจะ ลองดูแล้วกันนะเป็นแรนดอมไปเลยนะโอเคครับก็หากชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย